เปิดหน้าปัจจุบันปูปริศนา หลังใช้ชีวิตเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว เลิกเสธต๊อด เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงคนหนึ่งค่ะ ที่โลดแล่นอยู่บนวงการบันเทิงมาอย่างยาวนานสำหรับคุณปูปริศนากล่ำพินิจที่เป็นทั้งนางแบบนักแสดงมากความสามารถ โดยปัจจุบันทำหน้าที่เป็นเบื้องหลังให้กับช่องน้อยสี และสำหรับทางด้านชีวิตส่วนตัวนะคะ เคยคบหากับพันเอกวินไทย สุวารี หรือว่าเสธต๊อด พบรักและแต่งงานกันเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และมีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคน ปัจจุบันได้แยกทางกันไปมีชีวิตใหม่ โดยเสธต๊อดปัจจุบันได้จดทะเบียนสมรสกับคุณแก้วอภิรดี ซึ่งเป็นนักแสดงเช่นกัน ซึ่งทางด้านชีวิตรักนะคะ คุณปูได้ให้สัมภาษณ์เปิดใจไว้ว่า เราก็ต้องให้เกียรติเขาในวันนี้เราก็ยังคุยกันได้ ถ้าย้อนกลับไปตอนนั้นปูเคยตั้งใจว่าจะไม่แต่งงานและจะไม่มีลูกเด็ดขาด แต่อยู่มีวันหนึ่งก็ได้ไปรู้จักกับคุณอดีตสามี หลายคนก็เคยเตือนแล้ว เราก็พยายามมองข้อดีของเขามากเกินไป เลยไม่ได้คิดว่าเมื่อแต่งงานไปแล้วเราจะเป็นครอบครัวและสามารถเปลี่ยนเขาได้ แต่ก็ไม่ค่ะ พอเราคุยกันไปได้ประมาณหนึ่งปี เขาก็พากันไปจดทะเบียนสมรส โดยที่เราไม่ได้ทันตั้งตัวอะไรเลย ก็เลยคิดว่าเขาคงจะบริสุทธิ์ใจกับเรา แต่ในที่สุดเราก็ไม่สามารถมีชีวิตคู่ร่วมกันได้จริงๆ เลยตัดสินใจแยกย้ายในที่สุด แต่เขาก็เป็นพ่อที่รักลูกสาวมากๆ และในตอนนี้ค่ะคุณปูก็ได้ใช้ชีวิตเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ดูแลลูกสาวให้เติบโตมาอย่างมีคุณภาพและน่ารักมากๆเลยล่ะค่ะ และคุณปูก็ยังสวยเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงอีกด้วย